สวัสดีค่ะวันนี้พวกผมช่องฟลุก lkg เห็นตรงนี้ไหมเห็นตรงนี้ไหม
เป็นอะไรคะ
อ่ะโฟกัส อ่ะคือเฮ้ยรถมารถมา
อ่าไหนเซิร์ฟสเก็ตให้ดูหน่อยขอดูหน่อย
ไม่ใช่เซิร์ฟสเก็ตนะฮะมันคือสเก็ตบอร์ดนั่นเอง
skating
มันคือบอร์ดนะไม่ใช่สเก็ตปิง อ่ะตั้งแบบนี้
อ่าเดี๋ยวเราก็จะมาดูกัน
แล้วก็
ช่วย ทุกคนแล้ว โอ้ยไป ทุกคนคะคือเรานะคะหนึ่งนะคะเราต้องไป
แล้วนะลงแล้ว คนตายลงแล้วอ๋อบาสเล่น
อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวจริงเล่นกันนะคะ
เจ้าของ
โอ้โห
เจ้าของสเก็ตเล่นนะนี่ อันนี้คือ ตัวใหญ่ไม่สมสเก็ตนะฮะ
อ้าวไหนอ้าวพี่บาสไหนขอดูวิธีการเล่นหน่อยอ่า โฟกัสไปเลยค่ะ นี่นะคะ
มันก็จะเล่นเหมือนเซิร์ฟนะฮะเซิร์ฟ
ใช่
เซิร์ฟแค่ล้อมันไม่เหมือนกันนะล้อล้อเซิร์ฟมันเหมือนกันนะฮะเอล้อเซิร์ฟมันจะอยู่แบบนี้นะแบบนวลมากเลย
อ่านี่ก็ไม่ค่อยแรงนะคะเพราะเมื่อกี้ตอนตอนตอนที่เราฝึกเล่นกันเนาะ ลน
หล่นไปแล้วมึงแล้วนะนี่เอาดู
ใช่ มา
ตลกเลย ไม่ราบครับไม่ราบครับ
เราเล่นไม่เป็นกันทุกคน เราเล่นไม่เป็นกันทุกคน นี่ยังค่ะเป็น
คนนี้กันนะ
ที่นั่ง
มันเกี้ยวเรือ
ก็คือทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมเราพูดใต้กันเยอะจังเลย เพราะเราเป็นคนอะไรคะ
คนอินเดีย
ใต้
ฮะ
คนใต้จังหวัดสงขลา
คนอินเดีย
เฮ้ย
ก็คือนะคะ
เออ ไม่คนอินเดียเมื่อเมื่อวานเขาเลือกได้นาเดียมัดอาดัม เบอร์เจ็ด
คนอิสลาม
นาเดียมัดกระดัง
อ้าวทุกคนคะให้ทุกคนน่ะ เลือกหนึ่งเบอร์แล้วก็มานำเสนอหน่อยให้ไปเลือกก่อนนะคะเดี๋ยว
หนึ่งนะครับเอา
เอาเลยค่ะ
ผมเลือกเบอร์หนึ่งนะครับเราจะมาแข่งเล่นสเก็ตนะครับ
นี่คือเบอร์หนึ่งนะคะเบอร์สอง
สวัสดีครับผมเรียกเบอร์สองนะครับเราจะมาแข่งเล่นสเก็ตกันนะครับ สวัสดีครับ
ตายเที่ยง
ผม
เอ่อ
<laughs> ผมเลือก
ผมเลือกเบอร์สามนะครับ วันนี้เราจะมาแข่งเล่นสเก็ตกันนะแต่ไม่ใช่สเก็ตเองนะฮะ
เอาตายเที่ยงตายเที่ยง
สเก็ตของ
ตายเที่ยงคนผู้ไก่
คนนี้
วาดค่ะแล้วก็ไหนคนที่หนึ่งก็จะแข่งกับคนที่สองแล้วก็ประเดี๋ยวนะคะใครชนะก็จะมาแข่งกับ
คนที่สาม
พี่ฟลุกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยทุกคนเข้าที่
โอ้ย
เข้าที่ค่ะ พร้อมหรือยังคะ ใครมาถึงถังขยะนี้ก่อนคนนั้นเป็นผู้ชนะ
เดี๋ยวดูพี่ก็แข่งกันนะ เดี๋ยวดูก็แข่งกัน
ก็ดี ระวังเฮ้ยเดี๋ยว ทุกคนค่ะมีการขี้โกง มีการขี้โกงทุกคนเราแค่บอกเขาที่ระวังเขาเริ่มแล้ว ไปเริ่มใหม
อ่ะถือว่า
่
ถือว่า วันนี้ชนะ
มาเลยอ้าว อ้อมสินค่ะอ้อมสินเอาสเก็ตให้พี่บังเลยค่ะ
อุ้ยกูเล่นไม่ได้อันนั้น
มาลองคลิกขยับ
อุ้ยกูเล่นนั้นไม่ได้
เอา
ไม่คนชนะอันไม่เกี่ยวไม่คนชนะแข่งชนะแล้ว
โอเค มีแบบนี้ด้วยนะคะ
ไม่ต้องชนะแล้วเข้าใจไหม
คน
คนแพ้ต้องแข่งเข้าใจไหม
ไม่ ใครอันดับสองใครอะ
อ้าว ฮะ
ใครอันดับสองอันดับสามอะ
เออ ต้องแก้อภิบาลนะ
เอองงนะ
ทุกคนค่ะเดี๋ยวเทียนนะคะก็จะเดินไปที่จุดมุ่งหมายนะคะก็คือต้องเดินสเก็ตมาจากนู่นนะคะแล้วก็มาถึง ตรงนั้นนะคะก็คือถึงตรงนั้นนะ นั่นก็จะถึงแล้วนะคะที่เป็นรอยตัดตรงนั้นเลยเป็นเลยเป็นรอยโล่งเป็นรอยเริ่มอะค่ะ ไป นู้น มาเดินอยู่ ได้วิดีโออยู่ค่ะ นี่นะคะ เราตัดนี้นั่นเองเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นกันนะคะเดี๋ยวเรามารอกัน อ้าวเตรียมพร้อม ยืนให้เข้ากันสิคะ ก็ที่ ระวัง ทุกคนค่ะเขายังไม่พร้อมอ่ะ
ไม่เก่งแล้วนะไม่เก่งแล้ว
โอ้
มันเล่นไม่ได้นะอันแดง
อ้าวเบอร์เบอร์สามไม่มีแล้วใช่ไหมคะ อ้าวเบอร์สามไม่มีแล้ว
One,
อ้าว
two, three, go!
เริ่มทุกคนค่ะก็พู
ยับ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 หลดมาหลดมา
ผู้ใด อ๋อทุกคนค่ะผู้ใด ก็รู้เลยนะคะเบอร์หนึ่งเอ้ยเบอร์สองนะคะไม่ผู้ชนะเอาดูหน้าดีค่ะอ้าวขอดูหน้าเบอร์สองหน่อย เออดู
เบอร์สามเบอร์สามเบอร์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 หนึ่ง
นี่ค่ะเบอร์สาม
เบอร์สามเบอร์สามไม่เอาแล้วนะ
เบอร์สามไม่เอาแล้วนะคะ
นู่
อ้าวขอดูหน้าผู้ชนะหน่อย
คนมันเท่อะครับ
อ้าวไหน จะจะจะแสดงความเสียใจยังไง พูดหน่อย ไม่ไม่ให้ดูหน้านะจ๊ะทุกคนค่ะอ่ะ
เดี๋ยวเราจะมานั่งเล่นกันนะอ้าวจุง มา
มา
ปักลากเหรอ ต้องต้องสายหมอบ
เอออย่าทำแบบนั้นบ้าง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 อันนี้มันอ่อน
อ้าวอ้าวฟุกขาพี่ฟุกขาพี่ฟุกถือหน่อยค่ะ พี่ฟุกถือบ้าง ก็นะคะ
ไม่เอาว้าวว้าว
วันนี้
โอ้ ดูไหมอะพี่น้องดูนะ
สเก็ตหยกโลก
ทุกคน ทุกคนขาก็คือตอนนี้นะคะเป็นเวลามืดแล้ว
ฝนตกไหน
เอ้ยมันมีว่าวด้วยทุกคน
อ่ะพี่บังพี่ฟูขาซูมให้หน่อยค่ะ เห็นว่าวไหมอ่ะ นี่เห็นไหม
บอกใคร
มันไม่เห็นนะ
บ้า
เราคน
ชื่อของใคร บอกใครบอกใคร
เราบอกไหม
วิ่งไหน
ไม่บอกแม่คุณไปอีกเยอะหรอก
เออไม่
ไม่ไม่สูงเลยเบอร์ดูดูที่โลนู้
พี่พี่นุ่นขึ้นไปยืนบนนั่นเลยจ้ะ
นั่นนะคือ
ยืนหน้ามันผมมันมีมันเดิน
นั่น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 
มันมีการกันแก้ด้วยควาย
นั่นนะเดี๋ยวจะวงให้ตอนตัด นี่นะ
เอามา ถึงเวลา อวตาร
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่า
ลืม
กดไลค์กดแชร์ ให้พวกเราด้วย
เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปต่อไป
บ๊ายบาย
이제 너희 하나 둘 셋. Let's kill this. Yeah, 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 yeah.